สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเล่เข้ามามาชมมาชมมาชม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 แบบนี้มีที่ไหนอะ โอ้ยจะไม่สนุกก็คงไม่บุกเข้าไปหา
ภูมิใจเสนอแบบนี้มีที่ไหนโดย
หามาให้ชมกัน
AJ Mobile Phone พระเอกตัวจริง
มาที่ไรก็ต้องมีเรื่องมัน
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้
ให้ดูกันอิ่มเอม อาจไม่
มากขึ้นครับแล้วมันก็มีประโยชน์ต่อโลกของเรามากด้วยที่เห็นอยู่นี้คือไส้เดือน
ไส้ปีเป็นยังไงครับ
ไส้ปีนี้ก็จะเอาทั้งหมดไส้เดือนทั้งหมด12ตัวรวมกันครับ มันก็จะเป็นไส้ปีครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกเอาไส้เดือนมาทำไมเมื่อกี้เรายังพูดถึงเรื่องผลไม้อยู่เลย
ครับ อ๋อที่พูดเนี่ยบางทีผลไม้พืชผักผลไม้เศษอาหารเนื้อสัตว์ที่เราทิ้งขว้างเนี่ย
เหลือเป็นขยะ
เป็นขยะเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขามีการวิจัยนะครับไส้เดือนเนี่ยมันสามารถช่วยย่อยสลายได้เร็วกว่า คือเข้าใจไหมคุณเอาผักผลไม้ไปทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยกว่ามันจะ
ย่อยสลายจะเน่าจะอะไร
เขาเรียกว่าย่อยสลายโดยทางธรรมชาติผ่านวิธีทางความร้อนทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะโดยธรรมชาติเนี่ย
มันนานมาก
มันนานมันหลายวันครับแต่ถ้าไส้เดือนนี่มันทานเข้าไปเนี่ย แล้วมันถ่ายออกมาเนี่ยเราได้อินทรีย์สารทันทีนะครับหรือ
มันชัยมันอะไรอย่างงี้ฮะ แล้ววันหมายถึงว่าที่เอามาในวันนี้คือยังไงเขามีการเลี้ยงไว้เพื่อไปย่อย
มันไม่พอสิมันไม่พอมันก็เลยเกิดฟาร์มไส้เดือนขึ้นประโยชน์ของมันมีเยอะนี่ไส้เดือนก็ยังมีประโยชน์
งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีคุณสมบัติที่ดีๆขนาดไหน
บุกไปที่ฟาร์มธีธัชฟาร์มครับ
มาถึงแล้วจ้า ฟาร์มไส้เดือน <laughs> และนี่ครับ คุณธีธัชบำรุงทรัพย์เจ้าของธีธัชฟาร์ม ฟาร์มเล็กๆที่เลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆ แต่มีประโยชน์มหาศาลอย่างเจ้าไส้เดือนพวกนี้ <laughs> หน้าตาไม่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ แล้วตกลงเป็นไงมาไงถึงคิดที่จะเลี้ยงไส้เดือนเหล่านี้ครับพี่ครับ
นะครับเนื่องจากเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ก็มีปัญหาเรื่อง การตกงานเยอะนะฮะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตกงานเมื่อ ปลายปี 49 หลังจากนั้นผมก็ หางานหาอาชีพก็ไปค้นพบเจอว่าที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ก็เปิดสอนการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ นะครับเราก็ไปเรียนมาที่เกษตรศาสตร์นะครับเป็นการอบรมระยะสั้นๆ 2 วันนะครับการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินเนี่ยไม่ต้องการพื้นที่มากครับ เราสามารถจัดสรรให้เหมาะกับบ้านเรานะครับที่ตามฟาร์มตามพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินเนี่ยพื้นที่1ตารางเมตรเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ เป็นพันๆตัวเลยนะครับและเป็นอาชีพที่ใช้ต้นทุนต่ำมาก นะครับ อาหารที่เราให้กับไส้เดือนเขาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหารในส่วนของชุมชน นะเช่นเศษผักในตลาดนะครับเศษอาหารในครัวเรือนของเรา เศษ ขยะในการเกษตรเช่นฟางข้าวหรือต้นหญ้าต่างๆเนี่ยก็นำมาเป็นอาหาร นะฮะให้กับไส้เดือนของเรา
นอกจากจะประหยัดพื้นที่และอาหารแล้วนะครับ เจ้าไส้เดือนนี้เนี่ยครับยังเลี้ยงง่ายมากๆอีกด้วย เริ่มจากเราทำที่อยู่หรือที่เรียกว่า bedding ให้มัน โดยการใช้มูลสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารมาผสมกับเศษพืชต่างๆหมักกองทิ้งไว้ 20-30 วัน ให้เกิดการย่อยสลาย แล้วก็นำมาใส่ภาชนะจะเป็นบ่อซีเมนต์หรือกระมังหรือชั้นใส่ของก็ได้ ขอให้ดินที่ใส่นั้นมีความสูงประมาณ 20-25 เซนติเมตรก็พอ จากนั้นนะครับก็ใส่ไส้เดือนที่โตเต็มที่ลงไปเลยครับ ไส้เดือนที่คุณธีทัศน์เลือกเลี้ยงนะครับก็จะมีสายพันธุ์ African Nightcrawler นะครับที่มีขนาดตัวใหญ่ แล้วก็สายพันธุ์ Eisenia foetida หรือ tiger